สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Intellectual Property ตัวย่อที่เขาย่อกันในวงการก็คือ ไอ พี นะคะ บางคนก็จะเรียกเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาว่า ไอ พี Law ความหมายของทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงสิทธิ์ของบุคคลเหนือผลงานอันเกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ผลงานตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานหนัง การประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ เช่น การที่บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งสามารถที่จะผลิตแบตเตอรี่ใช้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้เป็นระยะเวลานานกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่สามารถจะขอรับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาได้ แล้วก็ยังรวมถึงความเป็นเจ้าของตราสินค้า ยี่ห้อสินค้าด้วยค่ะ สิทธิ์เหล่านี้เราเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญามีบทบาทต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ การได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาในปัจจุบันก็ถือเป็นจุดแข็งของการทำธุรกิจ อย่างเช่น สินค้าแบรนด์เนมเราจะเห็นว่าสามารถตั้งราคาได้สูงมาก เพราะว่ามีเครื่องหมายการค้าที่เป็นที่นิยม หรือว่ายาบางชนิดขายในราคาที่แพงเพราะว่าเจ้าของบริษัทยาจดสิทธิบัตรกระบวนการผลิตหรือสูตรการผลิตยานั้นไว้ ถ้าตอนนี้มีบริษัทใดก็ตามที่คิดค้นวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ เจ้าของสูตรการผลิตยาก็สามารถที่จะจดสิทธิบัตรสูตรการผลิตนั้น แล้วเจ้าของสิทธิบัตรก็จะเป็นบุคคลคนเดียวที่สามารถผลิตวัคซีนนั้นแล้วก็ขายได้ทั่วโลกค่ะ การใช้ทรัพย์สินทางปัญญาในทางธุรกิจนอกจากผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึงการสร้างสรรค์แล้วก็การเอาทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ยังจะต้องพิจารณาถึงเรื่องของการขอรับความคุ้มครองทางกฎหมายที่เหมาะสมกับทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญามีอยู่หลายประเภทหลายฉบับด้วยกันแล้วก็แต่ละฉบับก็จะมุ่งคุ้มครองผลงานที่แตกต่างกัน ถึงแม้ทรัพย์สินทางปัญญาจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนทำธุรกิจในทางกลับกันก็เป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจได้เช่นกัน หากว่าผู้ประกอบการไม่มีการตรวจสอบให้ดีก่อน เช่น มีการทำวิจัยและพัฒนาไปแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังวิจัยและพัฒนานั้น เคยมีบริษัทอื่นจดสิทธิบัตรไปแล้ว อันนี้จะเป็นปัญหามากเลยนะคะ เพราะว่าเท่ากับเราทุ่มเทเงินแล้วก็ทุ่มเทเวลาไปประดิษฐ์สิ่งของที่สุดท้าย เราไม่สามารถที่จะผลิตขายได้เพราะว่าติดสิทธิบัตรของเจ้าอื่นอยู่ หนำซ้ำอาจจะถูกเจ้าของสิทธิบัตรเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายเอาด้วยนะคะ ตอนนี้เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการจะต้องมีการทำ ไอ พี Audit หรือว่าการตรวจสอบทรัพย์สินทางปัญญาก่อนที่จะเริ่มกระบวนการทำวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่าผลงานที่จะออกมาจะไม่ไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของใคร แล้วทรัพย์สินทางปัญญามีกี่ประเภท วิธีการแบ่งเขาก็นิยมแบ่งกันเป็นสองจำพวกใหญ่ๆค่ะ กลุ่มแรกเรียกว่าลิขสิทธิ์ คือสิทธิ์ใน ความเป็นเจ้าของผลงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ขึ้น สังเกตว่าลิขสิทธิ์จะเป็นเรื่องของผลงานที่เกี่ยวข้องกับสุนทรียภาพในด้านต่างๆ เช่น งานเขียน งานเพลง งานหนัง ภาพยนตร์ งานศิลปกรรมต่างๆ อันนี้คือทรัพย์สินทางปัญญาจำพวกลิขสิทธิ์ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าทรัพย์สินอุตสาหกรรม เป็นสิทธิ์ในความคิดที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้า โดยจะแบ่งเป็นสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า การคุ้มครองพันธุ์พืช แบบผังภูมิ วงจรรวม ความลับทางการค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ทีนี้ในประเทศไทยเรา เรามีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาแทบจะทุกชนิดเลย เรียกง่ายๆว่าต่างประเทศเขามีการคุ้มครองอะไร ประเทศไทยก็มีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาแบบที่เป็นมาตรฐานสากลค่ะ โดยเรามีพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ และเราก็มีพระราชบัญญัติสิทธิบัตรที่ให้การคุ้มครองสิทธิบัตรแล้วก็อนุสิทธิบัตร ตรงนี้จะเป็นกฎหมายฉบับเดียวกัน แล้วก็มีกฎหมายพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า มีพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืช แล้วก็มีกฎหมายเป็นระดับพระราชบัญญัติคุ้มครองแผนผังภูมิวงจรรวม ความลับทางการค้า และสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ปัจจุบันยังคงเป็นร่างกฎหมายอยู่ ยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองชัดเจนก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่น อันนี้ต้องรอร่างพระราชบัญญัติผ่านกระบวนการตรากฎหมายขึ้นมา จึงจะมีผลบังคับใช้ได้ค่ะ สาเหตุที่ประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา มาตรฐานเดียวกับสากลก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ก็เลยต้องผูกพันตามความตกลงว่าด้วยสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการค้า ภาษาอังกฤษคือ ทริปส์ ค่ะ ข้อตกลง ทริปส์ ถือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำในการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของสมาชิกองค์การการค้าโลก โดยผลก็คือทุกประเทศที่เป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู ที โอ จะต้องมีการออกกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาให้ได้มาตรฐานตามที่ ทริปส์ กำหนด ดังนั้นเมื่อประเทศไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู ที โอ ก็เลยมีความผูกพันจะต้องออกกฎหมายภายในประเทศให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ ทริปส์ กำหนดไว้ นี่เป็นสาเหตุของการที่ประเทศไทยเรามีกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาแพทเทิร์นเดียวกันกับสากลค่ะ